วิสัยทัศน์ ชัดเจนรอบด้าน ประสบการณ์ผ่านมา มหาศาล โลกใบนี้กว้างใหญ่ตระการ กลับคืนบ้านเพื่อแปลงเมือง ให้รุ่งเรือง ผมสรุปในการแสดงวิสัยทัศน์ของ ท่านดร.ทักษิณชินวัตร ที่ได้แสดงวิสัยทัศน์ ที่ผ่านมาครับเป็นวิสัยทัศน์ที่ มีความรู้รอบด้าน เพื่อจะพัฒนา เพื่อจะสร้างบ้านแปลงเมืองไปด้วยกันครับ ขอคารวะท่านดร.ทักษิณชินวัตรเพื่อจะสร้างความสมานสามัคคี ทุกภาคส่วนจับมือกันเพื่อพัฒนาให้ประเทศชาติที่เรียกว่าประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง เป็นผู้นำของประเทศที่กำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วต่อไปครับ ขอให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับ